งานของครูนั้นเป็นงานพิเศษ ที่จะหวังผลตอบแทนเหมือนงานอื่นๆได้โดยยาก ผลตอบแทนที่สำคัญย่อมเป็นผลทางใจได้แก่ ความปิติ ชุ่มชื่นใจ ที่ได้ฝึกสอนคนให้ได้ดี มีความเจริญประการหนึ่ง กับได้ผูกพันจิตใจคนเป็นพันเป็นหมื่นไว้ได้อย่างแน่นแฟ้น อีกประการหนึ่ง ผลตอบแทนเช่นนี้เมื่อมองดูให้ลึกซึ้งแล้ว ย่อมจะเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง และประเสริฐกว่ายศศักดิ์ อำนาจ และประโยชน์ทางวัตถุอื่นๆมากมายนัก ครูจึงไม่มีเหตุผลอันใดที่จะต้องแสวงหาความพอใจในประโยชน์อื่นทางวัตถุเกินความจำเป็น เพราะถ้าหากหันไปหาประโยชน์ทางวัตถุกันแล้ว ก็จะทำหน้าที่ครูได้ไม่เต็มที่ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
นายประยูร เครื่องกัน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านม่วงเฒ่า เริ่มรับราชการ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ มีความภาคภูมิใจที่เกิดในแผ่นดินนี้ ได้เป็นข้าราชการไทย เป็นเวลา สามสิบหก ปี ยี่สิบเก้า วัน ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์ พัฒนาการศึกษาไทย ถึงแม้จะไม่มากนัก แต่ก็มีความสุขในการทำงาน มีเพื่อนร่วมอุดมการณ์ มีผู้ใต้บังคับบัญชาที่คอยให้การสนับสนุน ไม่รู้สึกเสียดาย หรือใจหายแต่ประการใด เพราะนับตั้งแต่อายุ ห้าสิบห้า ปีเป็นต้นมาก็บอกตนเองเสมอว่าได้ปฏิบัติงานในหน้าที่อย่างครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว เป็นธรรมชาติของคนที่เป็นข้าราชการที่ต้องมีวันนี้ ขอตั้งใจทำงาน รักษาสุขภาพ ทำตัวให้สดใส เพื่อให้การเดินทางให้ถึงวันนี้ ดังนั้นจึงเต็มที่ในทุกจุดที่รับผิดชอบมาตลอด ไม่เคยหวังว่าจะมีอะไรตอบแทนเกินกว่าสิ่งที่ระบบราชการมีให้
ทุ่มเทก
นายจำลอง สายใจ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอีเติบ เริ่มรับราชการ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด การทำงานทุกตำแหน่ง ทุกงานจะมีปัญหาและอุปสรรคแตกต่างกัน ขอให้ทุกท่านใช้สติปัญญาคิดก่อนพูด พูดแล้วทำ ทำงานให้มีความสุข แล้วความสำเร็จรอทุกท่านอยู่ในวันข้างหน้า นายมงคล กุลเกลี้ยง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาตาลเหนือ เริ่มรับราชการ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง อย่าทำตัวใหญ่กว่าเสื้อ นายเรืองฤทธิ์ วิลามาศ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาขนัน เริ่มรับราชการ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม การให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการให้อภัย ถ้อยทีถ้อยอาศัย รักใคร่ดุจญาติมิตร นายสมภาร งามเถื่อน ครูโรงเรียนชุมชนบ้านเจียง เริ่มรับราชการ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด แนวทางการทำงานของผมคือ หนึ่ง เน้นผลสัมฤทธิ์และยึดถือหลัก ความถูกต้องและชอบธรรม ความซื่อสัตย์ สุจริต สอง ไม่ประมาท พรุ่งนี้ไม่มีอะไรแน่นอน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด นายสายา สันตพันธ์ ครูโรงเรียนชุมชนบ้านขามป้อม เริ่มรับราชการ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ผมถือว่าทุกคนเป็นครอบครัวเดียวกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ทำงานอย่างมีความสุข มีความหวังดีต่อศิษย์ทุกๆคน
นางจริยา ทองจันทร์ ครูโรงเรียนชุมชนบ้านขามป้อม เริ่มรับราชการ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เสียสละ เต็มที่เต็มเวลา เต็มความสามารถ นางศิราภรณ์ ประถาวร ครูโรงเรียนชุมชนบ้านขามป้อม เริ่มรับราชการ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม
ผมสีดอกเหลาเรือจ้างลำเก่าไว้เกษียณ
ฝากเรื่องสอนสอนให้เต็มที่เต็มเวลาเต็มความสามารถ มีปัญหาอะไรให้ดำเนินการทันที
บรรจุ
รับฟังเขาบ้างเปิดโอกาสให้เขาแสดงความคิดเห็นด้วย
แต่ครั้ งเป็นหอยกินอาศัยห้องเรียนตามศาลา เงินเดือนหลักพันจนปัจจุบันหกหมื่นกว่า
นางอารีวรรณ พลไกร ครูโรงเรียนบ้านทรายพูน
สอนศิษย์ให้ฮู้
เริ่มรับราชการหนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
การศึกษาหลังจบปริญญาจากวิไล
ขอให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการเรียนการสอนเด็กอย่างเต็มที่มีความสามัคคีในหมู่คณะยึดหลักความพอเพียงเป็นแบบอย่างที่ดีของศิษย์และเพื่อนครู
ครูยึดจรรยาบรรณขยันฝึกฝนวิชาการเป็นครู รุ่นเก่ารุ่นตั้งบ้าน เอาการเอางานบ่ติดรู
นางวันเพ็ญ งามเถื่อน
้
ครูโรงเรียนชุมชนบ้านเจียด
สิ้นเดือนกันยา ต้องโบกมือลาจากอาช
เริ่มรับราชการสิบหกพฤษภาคีม
พครูอยู่บ้านซื่อๆ
สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
ได้
เป็นทุกอย่างที่เป็นูตัวเราเห็นคุณค่าในตัวเอง
บ่บ นอชีวิตครู ไว้เกษียณ ลาละเดอคำว่า teacher อาจารย์แขวนชุดกากีที่ภูมิฐาน รอดูผลงานลูกศิษย์ได้ ดีบ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มี ครูรุ่นลายคลามวางชอกเสียที ภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู ลาละเดอคำว่า teacher อาจารย์แขวนชุดกากีที่ภูมิฐาน รอดูผลงานลูกศิษย์ได้ ดีบ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มี ครูรุ่นลายคลามวางชอกเสียที ภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มี ครูรุ่นลายคลามวางชอกเสียที ภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู
เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ๋ยดินไร้ค่า ใครหนอมาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสงคือน้ำแรงของครูทุกเขตคาม โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพริ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพริ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขเอ่ย